เสร็จเรียบร้อยจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าสุกี้ นี่เห็ดอุ้ย ไฮไลท์มันอยู่ที่เห็ดผึ้ง อบแห้งจ้ะ เป็นรูปเห็ดอยู่เลยจ้าเดี๋ยวจะทานเผื่อทุกท่านเลย อุ้ยน่าทานมากเลยจ้าพี่น้องจ้าหอมหอมจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสุกิยากิ
โอ้โห
อืม สวัสดีครับทุกคน
อืม สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะวันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าผักกาดหอมจะทำสุกี้น้ำสดร้อนๆค่ะอากาศหนาวเริ่มมาอีกแล้วนะคะวันนี้เราทำฟืนกันทั้งวันเลยค่ะเพราะว่าเตรียมต้อนรับอากาศจะหนาวถึงติดลบยี่สิบนะคะ เอ่ออยากจะสดร้อนๆ แต่ว่าคุณแลมโบ้ก็อยากจะทานด้วยค่ะก็เลยมาทำสูตรดัดแปลงกันนะคะผักกาดหอมจะ ทำให้คุณแลมโบ้ด้วยน้ำจิ้ม เอ่อปอเปี๊ยะหรือน้ำจิ้มไก่ขวดนี้นะคะเรา adapt ได้ของผักกาดหอมก็ ต้นตำรับเลยค่ะยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์นะคะสูตร น้ำสุกี้กวางตุ้งจ้ะ ค่ะวัตถุดิบและส่วนผสมก็เท่าที่เห็นนี่นะคะ ค่ะมีกุ้งแรกกูรหมูแฟตเชิร์ตไข่เอ กลอดหนุดลาร์วุ้นเส้น สลัดโคนผักกาดลุยเซลเลอรี่ตามด้วยต้นหอมหรือว่าพูยูเลิก นะคะน้ำจิ้มสอง ขวดนั้นตามด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลวันนี้จะทำสูตรพิเศษนิดนึงนะคะจะใส่ เห็ดผึ้งหวานอบแห้งหรือว่าค้อนหยวนค่ะ ก่อนจะทำนะคะผักกาดหอมตัดนี่เลยค่ะเอา พูยูเลิกนะคะหรือว่าต้นหอมใหญ่หอมกระเทียม <laughs> ไม่รู้เขาเรียกกันยังไงค่ะ แช่น้ำไว้ค่ะ อันนี้เรากินแบบไม่กินรากนะคะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้เราได้ กินใบอ่อนเรื่อยๆจ้ะ ตีไข่แล้วใส่กุ้งนะคะของคุณเลมโบ้จะให้แกห้าตัวจ้ะ ของผักกาดหอมไข่หนึ่งฟองจ้ะ กุ้ง หมูนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงจ้ะ มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะอาหารน่ะใครจะทำยังไงก็ทำไป อันนี้ไข่สองฟองกุ้งห้าของคุณแลมโบ้จ้ะ อันนี้เป็นเขียงนะคะอย่าเข้าใจว่าระวางกับกระดานจ้ะ เขียงอเนกประสงค์สามารถจะนวดแป้งได้ ทานผักสดน้ำร้อนๆจ้ะ จ้ะตอนนี้ผักกาดหอมจะทำของคุณแลมโบ้ก่อนนะคะใส่น้ำจิ้มเลยค่ะน้ำจิ้มไก่นะคะ หอมรสชาติเหมือนกันเลยจ้ะพี่น้องไม่ต่างกันเลยค่ะน้ำจิ้มไก่อะของอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้เดือดแล้วจ้ามาดูนิดนึงนะคะเมื่อกี้ลองชิมดูเผ็ดปลาแล่มปลาแล่มไม่รู้หน้าตาเคย เอฟ ซี จะเป็นยังไงเพราะเขาบอกว่านี่มันเป็นอ่าชิลีก็คือมีพริกด้วยนะแต่อันนี้คุณแลมโบ้ซื้อมาเองจ้ะ เติมไปหน่อย ค่ะจากนั้นก็ ใส่กุ้งหมูที่เราหมัก ซีอิ๊วขาวแล้วก็ไข่ไว้นะคะ ใส่ไปเลย จะเติมน้ำตาลไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยอาร์ครีดาหรือว่ารสดีนะคะรสดีดูชัดๆนะคะว่า ในผงรสดีเนี่ยมันมีอะไรบ้างค่ะ หอมใหญ่หอมแดงแครอทกระเทียมและ พริกหยวกค่ะมีคนถามมาว่าทำไมใช้แต่ รสดีของสวีเดนทำไมไม่มีเหรอของ ไทยนะคะ เติมรสดีลงไปนิดนึงค่ะให้คุณแลมโบ้เค็มปลาแล่มปลาแล่มนิดนึง เราจะใส่เห็ดจ้า มือต้องแห้งนะคะ แล้วก็อย่าให้มันถูกควันค่ะ อันนี้คือ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ คอนอยู่หวานรสนูดลาค่ะ วุ้นเส้นคุณเลมโบ้ไม่เอายาวนะคะ เขาทานลำบากค่ะ เขาจะใช้ช้อนตัก เซลเลอรี่กาดขาว พูยูเลิกค่ะ โห สุกี้สูตรอแดป <laughs> ของพี่โบ น้ำคลุกคลิก อืม ซีอิ๊วขาวหน่อย โอ้โห ใช้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า หอมมากเลย น้ำคลุกคลิกจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า สุกี้สูตรดัดแปลงของคุณแลมโบ้จ้า ทีนี้มาดูของผักกาดหอมบ้างนะจ๊ะ ของผักกาดหอมนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ น้ำสุกี้ลงไปเลย อันนี้เราเติมได้นะคะ ใส่ไปอีก รสจะได้จัดๆ ใส่กุ้ง และหมูลงไปเลยครับ จากนั้นก็ใส่เห็ดผึ้งอบจ้า มือต้องแห้งนะคะ แล้วก็อย่าให้เห็ดเขาโดนควันจ้ะ เห็ดแห้งมันจะ หนุบๆนะคะ อร่อยจ้ะ ตามด้วยวุ้นเส้นครับ กรอดนูดหลา เติมน้ำจิ้มสิคะ ซีอิ๊วขาวจ้า น้ำตาลนะคะ อาจะหอมหอมสักนิดหนึ่งเนาะขาดน้ำปลาไม่ได้ <laughs> ทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวนอกเมืองจ้ะ นี่โอ้ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ควันขโมงนี่จ้ะพี่น้อง กี่เดี๋ยววุ้นเส้นเขาจะทำงานอีกสักนิดหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อยจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าสุกี้ นี่เห็ดอุ้ย ดูพี่น้องยังเป็นรูปเห็ดอยู่เลยจ้าเดี๋ยวจะทานเผื่อทุกท่านเลย ไปเก็บด้วยกัน แต่เวลามาจัดเมนูอิ่มอยู่ผู้เดียว <laughs> อิ่มทิพย์อิ่มทิพย์จ้ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ้าหอมหอมจ้า เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปส่องดูใกล้ๆก่อนนะคะ ของคุณเลมโบ้ค่ะ เอาไปเข้าเวฟมาให้แกนิดนึง นี่ของผักกาดหอมจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสุกี้ยากิ
โอ้โห
อืม สวัสดีครับทุกคน
อื
อืม
ม
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน คุณเลมโบ้บอกสวัสดีครับทุกคนทานกันร้อนๆเรามาจากป่ากันจ้ะพี่น้องวันนี้เราทำฟืนกันทั้งวันเลยค่ะ ขนฟืน ลงชั้นใต้ดินจ้ะ อู้
อืม
อืม
Yeah.
ยะ
อืม
อืม อืม
Mums, yummy, yummy.
ยุมมี่ยุมมี่
อืม
อร่อย
อร่อยมากๆอืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs>
อืม
อืม แรกกู
อืม
ข้อนหยวน
อืม
วันนี้ หิวหิวเหนื่อยเหนื่อยเนาะ สโกน ยูนมูส น้ำดื่ม ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ก็เป็นเหมือนน้ำโค้กอะค่ะ
Mm. Jättegott.
หืม
Jättegott.
<laughs> เดี๋ยวเย็ดแต่กด
อร่อย มากๆ Jättegott.
เองกองทิน
อร่อยมากๆ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ อืม ได้แรงเลยจ้ะ คุณเลมโบ้ยังไม่รู้เลยว่า ใส่น้ำจิ้ม ปอเปี๊ยะจ้ะ ให้แกมีความรู้สึกว่าแกได้กินสุกี้จ้ะแกจะได้ไปคุยอวดเพื่อนๆได้ วันนี้เห็นเพื่อนเขาลง ลาบไก่ เขาบอกเขาไปทานอาหารร้านเวียดนามมา เขาลงลาบไก่ แต่ว่ามันเป็นอาหารไทย คุณเลโบถามว่าที่รักลำไยอะคืออะไร <laughs> ลาบไก่ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจัดให้ลาบไก่ แล้วก็ ลาบไก่แอร์ ฮาวโอตาฮุสไหม ออกโซเดลาบไก่
Mm.
อืม รายการทีวีเขาทำอาหารแข่งกัน ก็มีชาวต่างชาติเขาทำลาบไก่ ด้วย สนใจเดี๋ยวจะทำให้แกทานจ้ะ เป็นลาบหมูก็ได้ อืม สูตรกวางตุ้งมาเองเลยจ้ะพี่น้อง ว้ามแอนสปิน
Mm.
ร้อน โอ้
Mm.
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แอคลี่อะ
Mm. I vänster.
อ๋อวันสเตด้านซ้ายมือจะได้เงิน อมมาเฮอเกสกาบิทอละ
Mhm.
ถ้าด้านขวาจะได้จ่ายเงิน ได้เหงื่อเลยจ้ะพี่น้องจ๋า Smaka lite.
Vadå? Nej, jag har här. Mycket jag har här.
หลอกให้แกชิม แกบอกไม่เป็นไรที่รักผมมี <laughs> เหมือนรู้จักชะตากรรม
Massa chili var det så.
ฮะ
Du massa chili.
<laughs> รู้ได้ไง
Hihihi. Mm.
<laughs> รู้ได้ไงพ่อ
Mycket också. Kolla. Här. Kolla. Oh.
เขาบอกของคุณต้องเป็นพริกแน่เลยผมรู้
Massa chili.
แต่ของผมก็เหมือนกันแกบอก อืม สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อืม มีเกก๊อต
Mm.
กุ้ง ตอนแรกว่าจะใส่หอยกับปลาหมึกด้วยแล้วค่ะ ปลาหมึกก็คุณเลมโบอาจจะทานลำบากนิดนึง กลัวจะมีกลิ่นคาวจ้ะ อืม ถ้าเป็นสุกี้แห้งอะได้ ผัดเราผัดนะ คราวก่อนทำสุกี้แห้ง นี่ก็โอเคแล้วเนาะ
อร่อยมากๆ
โอ้ ขอบคุณค่ะ เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกันจ้ะพี่น้อง Little Star
Mm.
ตอนแรกคิดว่าจะเติม อืม เอเซ่เค็ด
Samma som min.
โอ้โห เขาบอกว่ารสชาติเหมือนของเขาเลย เดี๋ยวให้กุ้งตัวหนึ่ง เพราะแรกกูแอนสกิง
Nej,
แน่น ละ
jag har. Hallå, jag har här.
ขนาดให้กุ้งยังไม่เอาเลยบอกว่า บอกว่าเห็ดเหมือนกัน อืม อืม Passar braนะ soppa älskling
Mm. Mm.
มันเหมาะมากกับอากาศหนาวๆ โอ้ย ขยักกุ้งไว้ด้วยนะ
Mm.
นั่นแหละ
Nej.
นั่นแหละ älskling
Mm.
ให้กุ้ง <laughs> เก่ง
Inte så starkt.
อ๋อ lagom อะไร
Mm.
อ๋อ เก่งจังเลย เดือดดุกติก เขาบอกว่า inte så stark
Nej.
ก็คือมันมันไม่ได้เผ็ดอะไรมากมาย
Inte thai-stark. Ja.
เนาะ Vad säger du älskling? Inte thai stark
Mm.
อ๋ออืมถามแล้วจะว่าจะเอาอีกเปล่า
Mm. Ja, massa. Kolla.
อืม Duktig visa dem
Mm, ja.
อืม
Bara slut kvar.
บอกว่า visa dem
Mm, ja,
บอกว่าเอาให้หลายๆท่านดูหน่อย
gott.
เก่ง จัง
Tack så mycket.
Varsågod
Mätt.
Mätt บ่อิ่ม
Im, im.
อิ่ม อิ่มอีกแล้ว อิ่มอีกแล้ว Mätt igen
Im, iglau.
อืม อิ่มอีก
Iglau.
อีกแล้ว
Iglau.
Ja ja ja
Iglau.
Älskling
Mm.
อิ่มอีกแล้ว ซัม mätt
I, i, igen, ja.
igen อืม mätt mätt igen คืออิ่มอีกแล้ว
Mm. Ja, ja. Det är gott, älskling. Mycket. อร่อยมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Gillar, gillar jättemycket.
ขอบคุณค่ะ
Mm.
อืม อืม ดี
Jag ska vara med Bachelor.
Bachelor
Pusselo.
อ๋อเขาบอกว่าดูทีวีเขาไอ้ Bachelor คือเขาหาคู่ <laughs> เขาจุ๊บจุ๊บ กัน
Jag kommer, jag ska bara gå.
อืม
Kapp kom kapp.
อืม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อืม
Kopp kom kapp.
ย่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวิดน้ำจ้ะ โอ้โอ้โอ้ย อิ่มแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ๋ากินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆคือความสุขที่หาได้ง่ายๆค่ะวันนี้สุกี้ สูตรดัดแปลงของเราก็ การันตีด้วยเกลี้ยงชามค่ะคุณแลมโบ้เป็นคนที่อะไรก็ง่ายๆค่ะเราก็ดูแลกันง่ายและสบายใจ เมนูทุกเมนูเรา adapt ได้นะคะเพราะว่าเราดูแลคนรอบข้างเราดูแลตัวเราเองเราไม่ได้ทำค้าทำขายเราไม่ได้ไปทำให้ เสียสูตรเสียต้นตำรับนะคะนี่คือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะเจอฝรั่งที่น่ารักกินอะไรก็กินง่ายๆอย่างลูกเขย เอฟ ซี คนนี้ล่ะค่ะ จ้าก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่น้องค่ะเข้ามา ทำอาหารด้วยกันค่ะแล้วก็มาชิมด้วยกันนะคะอิ่มทิพย์ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ